เอาละมุกสู้ comeback อยากให้พี่ซูไปเบรกมะลิไม่เบรกค่ะไม่เบรกแล้วค่ะ เต็มที่เลยค่ะลูกไม่เบรกค่ะ ตอนจริงๆตอนอยู่กองประกวดฉันก็ไม่ค่อยเบรกมะลินะชีอยากทำอะไรฉันก็ให้ ชีทำ ชีก็จะมีจังหวะแบบคือผู้ใหญ่เอ็นดูเขาอยู่แล้วอ่ะผู้ใหญ่เอ็นดูน้องอยู่แล้ว สู้ว่าทุกคนไลฟ์ช่วงเนี้ยเพราะว่าเหงาจริงๆแหละทุกคนมันเริ่มแบบวันนี้ยังคุยกับมุกอยู่เลยว่าแบบ feel แบบ เฮ้ยเหงาว่าแบบประกวดเสร็จแล้วอะไรเงี้ยมุกลืมหูฟัง ยังไง มะลิกินน้ำปลาเป็นลิตรแล้วทุกคนฟ้องมากพี่ซูไอ้ซองฟ้องพี่ซูฉ่ำมาก มุกบอกไม่ได้ยินเสียง อ๋อมุกอยู่เสียงดัง โชว์สีเล็บให้ดูหน่อย เธอวันนี้ฉันไปเจอ เล็บร้านนึงมา เป็นลายเซเลอร์มูนฉันก็เลยแบบหรือว่าเราจะทำลายเซเลอร์มูนดีอะตอนที่แบบไปเที่ยวอะ ช่วงนี้ทำไม่ได้ถ้าช่วงนี้ทำไม่เอ็มทุบแน่ วันนี้จุ่มยังงับพักก่อนพักบ้าง พักบ้างเนาะ พักบ้าง พักการจุ่มบ้าง อยากเห็นไหมเอ็มวีน ไปหาที่อื่น ขอดูเล็บหน่อยเอาให้ดูยังไงอ่ะเอาให้ดูยังไงอ่ะมันอยู่ในไอ อีกมันอยู่ในอีกแอปนึงมันอยู่ในแอปลุง ถ้ามีโอกาสจะกลับมาประกวดอีกไหมแม่เอ็มเพิ่งพูดนี่ว่าไม่มี <laughs> แม่เอ็มบอกไม่ส่งแล้ว อยู่คอนโดค่ะที่กทมนี่แหละ พี่ซูหน้าสดก็ใส่ฟิลเตอร์อยู่นะใส่ฟิลเตอร์ฉ่ำอยู่นะกทม กระเทยมอม พี่ซูจ้างเทรนเนอร์ออกกำลังกายไหมคะจ้างค่ะมีเทรนเนอร์ อยากให้พูดซูพูดถึงโครงการซีฮักบ่อยๆครับ ชอบโครงการนี้มากๆครับ คิดว่าเดี๋ยวจะต้องหาโอกาสนะแบบช่วงเวลาว่างๆไป ทำอะไรต่อเป็นกระบอกเสียงต่อหรือว่าไป collab กับแบบว่าโครงการอื่นๆต่อไปนะคะ สวัสดีครับน้องซูจากเวทีไทยซูเปอร์โมเดลซูไม่เคยประกวดค่ะ ตอนฟังคำถามเสร็จก่อนจะตอบรู้สึกตื่นเต้นไหมตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าไม่มีเวลาจะตื่นเต้นแล้วทุกคนไม่มีเวลาจะอะไรเลยมีมัวแต่แบบเรียบเรียงแบบคำตอบ ในสมอง เคยเจอซูรีที่หัวหมากตอนนั้นห้อยพวงกุญแจขนฟูๆอันใหญ่มากนึกว่ามีแมวในกระเป๋า Yep, that's me. That is me. That is me ค่ะ <gasps>
มาแล้วมาแล้ว
พี่ซู
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้าน
โอ้ my god สูงอ่ะ
อยู่ก็เยอะมาตรงนี้สิคะที่รัก
สีเขียว ใคร
หล่อนน่ะ
เราอาจจะวางตรงไหนอ่ะ
นี่หล่อนก็แหมเก้าอี้
เอาละความวุ่นวายบังเกิดละ มาค่ะ
เห็นไหม
Oh my god
โต๊ะมันขยับได้
พี่ซูรี what are you doing?
I just showered and washed my hair. The amount of hair that I have left. ผมหายไปเยอะมาก ผมหายไปประมาณครึ่งหัว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันกลับมาคืนทุกคน
อันนี้เป็นของซูริปะ
Probably, that is probably mine.
อยู่มานั่งนี่
ทุกอย่างที่เลิกกับเราจะมันจะกลับมาเหมือนผม
อะไรนะมารี ทุกอย่างที่เลิกกับเราผมมันเลิกกับพี่ไปแล้วใช่ไหม
จริงพี่ซูทุกอย่างที่เลิกกับเรามันจะกลับมา
ใช่เดี๋ยวมันก็กลับมา
ไม่ hair piece ของทุกคนน่ะ รวมกันน่ะ เท่ากับจำนวนเส้นผมของซูที่หายไป
Really?
<laughs> ไอ้พวกนั้นงง
You don't understand?
I understand แต่
Yes,
I อึ้ง
everything is losing hair.
I don't chase, I attract. You ก็ต้องไม่ chase
ผม
ผมปลอม you ก็จะได้ attract ผมกลับมา
เขาบอกให้ไลฟ์สามช่องเลยได้ด้วยเหรอ
ได้
ไม่รู้ไม่รู้ดูทางของมันอ่ะ
แต่มันจะแบบเสียงมันจะแบบ
ไม่เป็นไร
ทำไม โว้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 
เออ
ทำลองดูสิ
ทุกคนไอ้มาลีทุกคนบอกว่ามาลีกินน้ำปลาเยอะมากว่ะ
เยอะมากพี่สุ
มา มาลิเป็นไอแล้วอ่ะ
ไปฟ้องอะไรกับพี่สุ
ไม่
I will beat you all โอ้
แล้วจะบอกว่ามารีบอกว่าของนาเทียรสชาติดีแล้วแต่มารีเติมทุกครั้งที่มารีกินข้าว
อะไร viewers not match วะ คืออะไรอ่ะ
แน่แน่จะก็ invite มารี
invite ไม่ได้ viewers not match
ฮะ
อ๋อ เดี๋ยวนะ ขอเป็น
แล้วนาตาเลียหน้าจึ้งอะไรเบอร์นั้นน่ะจะขึ้นเวทีเหรอ
ไม่เพราะว่าล่าสุดอะที่เราออกไปเที่ยวกับมาริอะที่เราบอกว่า chill แล้วมาริอะ glam สุดอะ
มากับ
เออ
อ๋อ
I ไว้ใจไม่ได้จริง
เข้าใจยัง
วันนี้นาตาเลียก็เลยแกลมบ้าง
แล้วปะ
ๆใช่
no อยู่ไปเชิญนิวเลย
no no no
มีคนบอกนาตาเลีย เตรียมขึ้น final
แล้วตอนเนี้ยสองคนเนี้ยเวลาเขานัดกันนะสิ่งที่เขาพิมพ์ถามคือแต่งตัวยังไงอะ
Imagine I'm going live with a random guy now.
มีคนบอกว่าถ้าซูรี่เจอกับแจสซี่ล่ะยังด่ากูเรื่องชุดราตรีอยู่เลย
No
ฮะ
ยังด่านี่เรื่องเดินชุดราตรีอยู่เลยเอาอะไรไปเดินกับแจสซี่ก่อน
Protect age
โซวุ่นวายเนาะ
โอเคอันนี้ไอแก้ไขไม่ได้ No no
ไม่อีกมีอีกวิธีหนึ่งอยู่เอาของมะลิมาตั้งนี่ <laughs> ด้วยกัน
เดี๋ยวมันนี้จะหา
แล้ววันนี้พี่ซูรีสวยจังเนี่ยวันเนี้ย
ฟิลเตอร์ดีฟิลเตอร์ดี
มันไม่เกี่ยวกับฟิลเตอร์อยู่สวยอยู่แล้ว
ใช
เอ่อเออจะเอาเท่าไหร่
อยากคิด
ได้เหรอ
3,500เอาเลยไหม
สามได้อะไรไหม
รวยสักเลย แต่ซื้อ
เป็นคนไม่ปฏิเสธด้วยนะ
แต่ซื้อ USB plug ไม่ได้
3,500เอาเลยไหม
ฮะทำไมไอ
ไม่ไม่แล้วนี่คือทำอาหารเสร็จแล้ว
ใช่
ไหนโชว์พี่ซูโชว์
เออไหนดูซิน่ากินไหมอ่ะ
ไม่ได้กัด
ฮะ แปลว่าอะไร โอ้โหใส่แล้วใส่ไส้กรอกในผัดผักบุ้งที่ไอตั้งใจทำ
รู้ไหมเราบอกพี่เจบอกว่าส่งไปให้พี่สุให้ชีกินหนูบอก
เอาส่งไปพี่ซูเอาเปล่า
พี่สุไม่กินค่ะ
ไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะโหดร้ายมากพี่ซู
ใครเอา ใครเอาไส้กรอกกินกับผักบุ้งอ่ะเออ
มาลีรู้แหละ
มีคนบอกเหมือนอาหารเต่า
แปลว่าอะไรอ่ะ
เหมือนอาหารเต่ายูโนเต่า
Yeah turtle
เต่ามันกินดีนะ
เหมือนอาหารเต่า ก็คือเหมือนอาหารเต่าอ่ะไม่เหมือนอาหารคน
อาหารเตามันเป็นแบบ pebbles ไม่ใช่โอ้ get I understand แล้ว
อะไรอ่ะ
น้องน้องพี่มาเหรอ น้องน้องพี่มี nice
ไหนน้องพีมอาชิ
nice ด้วย
We are the world.
We are the champion
We are the champion.
มีแต่พี่มุกอะไรอยู่เปล่า
We are the one.
เลิกโชว์ความสามารถได้ไหมอ่ะ
ไม่มี not on live น้องพี่มาดูเฉยๆ
นาตาเลียบอกเลิกโชว์ความสามารถได้ไหม
ยูโชว์ยูเต้นแข่งแล้ว
ทำไมทุกคนเห็น
อ่ะนาตาเลียโชว์ความสามารถบ้างสิ
ทำแบบว่าสิ
โอมา
น่ากลัวอย่าโชว์เลยขอร้อง
โอโมคาเซ่ What's that song from Megan Thee Stallion where she sings Japan?
What?
นี่ไงน้องพิมพ์บอกว่าตีลังกาโชว์ไอ้ตีลังกาทำอาหาร
อ๋อ ตีลังกา
อุ้ยลง
หันไปหามารีสิหันไปหาไอ้ทำไม
อุ้ยปวดท้อง นาตาเลีย
อ้าว แล้วชีอยากกินแหนมกินชิปกินอะไรก่อนไอทำอาหาร
แต่ก็มาปวดท้องตอนอยู่ทำอาหารไง
โอ้ ลืมแฟนดอมเลย
ก็ยังไม่ได้ process
นี่โยมาตั้งนี่ไหม
<laughs> นับที่สุด
We miss you.
อะไรอ่ะ1669คืออะไรอ่ะ
1669มันอ๋อ
อ๋อ
รถฉุกเฉิน
emergency มีคนไม่เสียสมา
Emergency number.
มีคนหมดสมาธิที่เราเรียนที่เรา
มีคนหลุดสติ
เอ้ยมีคนหมดสติ
สติหลุด สติหลุด
หมด โอ้แต่ละคน
สติหลุด ฮัลโหลมิกทองระยาหรือเปล่าคะ
Sorry
พื้นไม่อันตราย
สั่ง sorry
มา
มานั่งพื้นไม่อยู่เอาของอยู่ลงมาสิ
เราต้องคุยเรื่องมิตรพงระยากัน
เฮ้ยทำไมเอาไม่เอาไพ่
ไม่อยู่เอาของอยู่ลงมา
ดูดวงมา
อันนี้ลงมาไม่ได้เหรอลูก
ได้
มีคนหมดสมาธิเอ้ย
อ่ะเรื่องมิก รู้ไหม มากตอนนี้เขาคิดว่าแฟนคลับ
ทุกคนช่วยด้วย
ตอนนี้เขาคิดว่าไอเป็นแฟนคลับมิก
แป๊บนึงอย่ามาหน่อยลูก
ใครเป็นมี แฟน
like
มาลีทุกคนรู้ว่ายูไม่ได้เป็นแฟนคลับมิกแต่ยูเป็นอย่างอื่น
แรงมาก sorry
ไม่เป็นไร มันไม่ถึงอ่ะเสียบออกก่อน
ไม่อยู่เหลือเสียเสียบไว้
ไม่มันอันนี้มันใหม่